สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ <coughs> วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีเมษนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองห้าหกแปด ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ถึง ยี่สิบ เมษายนนะคะ สามารถที่จะรับฟังได้ทั้งแบบไทยและแบบตะวันตกนะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิง ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ อ่ะเรามาดูกันดีกว่า คนลัคนาราศีเมษในเดือนกันยายนนี้คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง Page of Wands แม่หมอมองว่าคุณกำลัง กำลังมองหาทิศทางหรือเปล่า ทิศทางใหม่ กำลังคิดอยู่ว่าอยากจะไปทำอะไรใหม่ๆ อืม ทำอะไรใหม่ๆ ทั้งนี้และทั้งนั้น อ่า ถ้าคุณคิดอยากจะไปทำอะไรใหม่ๆ ถ้าคุณมีงานทำอยู่นะ เอ่อ แม่หมอแนะนำว่าให้คุณกอดงานให้แน่นๆนะคะ เพราะเศรษฐกิจมันยังจะดิ่งลงอีกนะคะ ยิ่งปีหน้าก็ยิ่งแย่กว่านี้นะ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ อ่า ในเรื่องของความอิจฉาริษยาความกดดันของคนไม่ว่าจะองค์กรไหนๆ ที่ไหนๆอ่ะ มันมีเหมือนกันทุกที่อยู่ที่คุณควรจะต้องเป็นผู้ปรับตัว อ่า ปรับตัวให้มันเข้ากับคนอื่นให้ได้นะคะ เขาเรียกว่าเข้าเมืองตาหลิวให้หลิวตาตามไหลไปตามน้ำบ้างเนาะ อย่าไป อย่าไปทำตัวเหมือนของขอนไม้ที่มันขวางน้ำเขาขวางทางเขาอะค่ะ มันจะอยู่ยาก แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าการเงินมันไม่ได้เพียงพอ อ่า ที่จะค่าใช้จ่ายของคุณหมุนค่าใช้จ่ายของคุณ แล้วคุณคิดอยากจะไปมองหาอะไรใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆเนี่ย เอ่อ แม่หมอมองว่าคุณก็ขุดความสามารถส่วนตัวของคุณขึ้นมา หรืออะไรที่คุณถนัดนะคะ คุณก็ทำสิ่งเหล่านั้นเป็นอาชีพเสริม เป็นงานอดิเรกเสริมนะ ควบคู่กันไปน่าจะเป็นสิ่งที่ดี หรือบางครั้งคุณอาจจะกำลังรอคอยข่าวสารอะไรอยู่หรือเปล่าคะ ห้าเหรียญ เออ ก็นั่นแหละนะ การเงินการทองมันมีแต่จ่าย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 เนาะ มันเวลาห้าเหรียญขึ้นมานะคุณ อยู่ดีๆ หลังคาก็รั่ว อยู่ดีๆ อ่า รถก็ยางแบน อยู่ดีๆ มันจะมีเหตุให้จะต้องได้จ่ายเงินแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันตลอดนะคะ จำใจจะต้องจ่ายตลอดเวลาเนาะ แล้วคุณรู้สึกว่าการเงินมัน มันไม่เพียงพอกับการค่าใช้จ่ายของคุณในทุกวันนี้ อ่า คุณก็เลยคิดจะมองหาอะไรใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆทำเนาะ ก็ อย่างที่แม่หมอบอกว่ายุคนี้มันเป็นยุค ยุคของไอที ยุคของโลกโซเชียล ดังนั้นไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจทำอะไรก็ตาม คุณจะต้องเข้าสู่โลกโซเชียลนะคะ จะไลฟ์สด เพื่อที่จะ ประกาศตัวตนของคุณน่ะ ให้คนติดตามรู้จักคุณเยอะๆ แล้วคุณก็จะได้ขายของได้เยอะๆได้ หรือว่าคุณจะไปประชาสัมพันธ์งานของคุณ ปรับปรับเปลี่ยนแพ็กเกจธุรกิจอะไรใหม่ๆก็แล้วแต่นะ คุณก็ต้องเข้าสู่โลกโซเชียลนะคะ แล้วคุณจึงจะอยู่รอดได้นะ อืม The Magician เห็นไหม เขาบอกว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถเยอะเยอะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถเก่ง แต่บางครั้งคุณอาจจะ ยังรู้สึกว่าอะไรที่คุณเก่ง คุณอาจจะไม่ชอบ พรสวรรค์อะไรที่ตัวคุณมี คุณอาจจะรู้สึกว่า มัน มันไม่มีความมั่นใจไหม คุณอาจจะเป็นคนที่อ่านไพ่ยิปซีได้ ดูดวงเป็นแหละ แต่คุณรู้สึกยังไม่ ยังไม่ชำนาญน่ะ ยังไม่มั่นใจในความสามารถตัวเองว่าจะทำได้หรือเปล่า คุณอาจจะลองไปหาที่เรียนรู้ ไปหาที่เรียนเพิ่มเติม เสริมทักษะนะคะได้ เสร็จแล้วคุณก็เริ่ม เปิดช่อง ยูทูบ ไปเลยค่ะ อ่านหน้าไพ่ไปเลย ยังไงยังไงแม่หมอก็ว่าคุณน่ะอ่านเป็น ถ้าคุณคิดอยากจะเป็นหมอดูนะ เป็นได้ เป็นได้นะคะ แต่ก็บอกอย่างหนึ่งเนาะ สำหรับอาชีพหมอดูอ่ะ มันต้องอยู่ในศีลในธรรม มันต้องมีจรรยาบรรณของวิชาชีพเนาะ แล้วบารมีคุณจะไม่ตก คุณจะสามารถที่จะอยู่ได้นะ เอ่อ คุณมีความสามารถอะไร เขาบอกว่าขุดออกมาคุณอาจจะเป็นนักเขียนนิยาย นักอ่านนิยาย เอ่อ เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความสามารถครอบจักรวาลอยู่อะ <laughs> คุณต้องขุดเอามาใช้นะคะ คุณอาจจะเป็นนักพูด คุณก็เปิด ยูทูบ อะ เล่าเรื่อง เล่าเรื่องในสิ่งที่คุณ คุณสนใจ ชอบโหราศาสตร์เหรอ ประวัติศาสตร์เหรอ อะไรที่มันลึกลับอะ คุณก็เปิดเป็นช่องขึ้นมา แล้วก็เล่าเรื่องให้เขาฟังก็ได้ค่ะ คนติดตามเยอะคุณก็มีรายได้อยู่ดี เนาะ อะไรที่มันเป็นความสามารถของคุณอะ คุณขุดมันขึ้นมานะ แล้วเอาออกมาใช้ ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ อย่าเก็บเอาไว้นะคะ รับรองว่ามันจะหาเงินหาทองให้คุณได้ยืนยาวเลยแหละนะ แปดไม้เท้าเนี่ยเห็นไหม ถ้าคุณทำอะไรบนโลกโซเชียลนะ ปัง <laughs> ปังมาก เอ่อ ตอนที่แม่หมอเนี่ย ยังไม่ได้เปิดช่อง ยูทูบ นะ แม่หมอก็เปิดไพ่ลักษณะแบบเนี้ย รู้เลยว่าภายในสามเดือน คนติดตาม มันจะได้เยอะอะค่ะ คนติดตามจะเยอะ แล้วช่องจะไปได้เร็ว มันก็ไปได้เร็วจริงๆนะคะ เพราะว่า อ่า เวลาที่คุณเปิดช่องอะไรก็ตามเนี่ย มันจะมีสาระ มีความรู้ มีความน่าสนใจอะ ดึงดูดผู้คนเข้ามาฟัง หรือว่าซื้อสินค้าคุณได้เนี่ย ช่องของคุณจะดังจะปังได้เร็วนะคะ แต่คุณต้องทำอะไรที่บน บนโลกโซเชียลนะ แล้วคุณจะไปได้ดี ถ้าคุณกำลังรอคอยข่าวสารบางสิ่งบางอย่างอยู่ ก็เตรียมรับข่าวสารได้เลยค่ะ มี มันจะมีมาถึงคุณ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้น เริ่มต้นธุรกิจใหม่ เพราะคุณจะมีไอเดียใหม่ๆที่บังเจิดเกิดขึ้นในเดือนนี้ค่ะ ให้คุณค้นพบ เขาเรียกว่าค้นพบตัวตนของตัวเองหรือเปล่า ค้นพบความสามารถของตัวเองนะคะ เจ็ดดาบ เออ ระมัดระวังมิจฉาชีพ มิจฉาชีพที่มาดูดเอาเงินคุณไปด้วยนะคะ หรือก่อนหน้านั้นคุณอาจจะโดนมาเรียบร้อยแล้วก็ได้ แล้วคุณอาจจะกำลังรู้สึกว่ารอคอย รอคอยคนที่จะมาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินการทองอยู่หรือเปล่าเอ่ย ถ้ากำลังรอคอยอยู่แม่หมอว่าคุณอาจจะได้เจอเจอคนที่ คนที่เขาอาจจะ อาจจะมีชื่อเสียงนะคะ มีบทบาทที่จะมาช่วยคุณในเรื่องของเงินทอง เงินทองนะ ที่ถูกมิจฉาชีพโกงกินไป เขาบอกว่าเวลาที่คุณทำธุรกิจอะไรจะเล่นหุ้นเทรดหุ้นจะทำอะไรก็ดีเนี่ย คุณอย่าไปร่วมหุ้นกับใครค่ะ ถ้าคุณร่วมหุ้นกับใครนะ คุณมีสิทธิ์ที่จะถูกหลอกถูกโกง หรือมีสิทธิ์ที่จะไป ไปเขาเรียกว่าไง ไปรับบ่วงกรรมร่วมกับเขาอะค่ะ ทำให้คุณอาจจะติดแหงกในเรื่องของเงินทองไปได้นะคะ ดังนั้นน่ะ ไม่ควรที่จะไป ไปร่วมอะ ไปร่วมในเรื่องเงินเงินทองทองกับผู้อื่น มีเกณฑ์จะถูกถูก ถูกหลอก ถูกโกง หรือติดบ่วง ติดบ่วงไปกับเขาได้อะ ทำให้อาจจะมีผล เอ่อ ผลที่ตามมาคือคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินในระยะยาวได้ ดังนั้นเขาบอกว่าให้คุณระมัดระวังในจุดนี้นะคะ ถ้ามีคนมาชักชวนคุณน่ะ บนโลกโซเชียลว่า เอ้ย ไปลงทุนเทรดไปทำอันนี้อันนั้นดีไหม ถ้าคุณยังไม่แน่ใจเนี่ย แม่หมอก็แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปเทรดอะไรกับใครนะคะ ถ้าคุณยังไม่มั่นใจในคนที่คุณรู้จัก เพราะมีสิทธิ์ว่าอาจจะโดนหลอกโดนโกงได้ เขาบอกว่าให้ระมัดระวัง อ่า คนที่คุณเจอเจอกันบนโลกโซเชียลนะคะ บางทีอาจจะ อาจจะไม่ได้จริงใจกับคุณนะ ชีวิตคุณแม่หมอมองว่าเป็นคนที่มักจะเจอคนแทงข้างหลังไหม บางทีมันอาจจะเกิดจากความที่คุณเป็นคนเก่งอะ ความที่คุณเป็นคนมีความสามารถ ความที่คุณเป็นคนที่ชอบหาโอกาสใหม่ๆ ชอบพัฒนา อ่า พัฒนาความสามารถของตัวเอง ไอ้ความโดดเด่นของคุณน่ะจริงๆมันเป็นสิ่งที่ดีเนาะ แต่มันอาจจะไปขัดหูขัดตาคนอื่นเข้าเนาะ เขาอาจจะหมั่นไส้คุณอิจฉาคุณและพยายามกลั่นแกล้งคุณได้ ดังนั้นแม่หมอก็เลยมองว่าเออ เอ่อ คุณก็ควรที่จะ อ่า ปรับ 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 ปรับตัวคุณเองนะคะ ให้เข้ากับสภาวะสังคมได้อะเนาะ นั่นจะเป็นทางที่ดีนะ คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนที่บางทีอารมณ์ก็แปรปรวนง่ายนะคะ เบื่อหน้า เบื่อง่าย หน่ายเร็วนะคะ แต่คุณเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะ เป็นคนที่มีความคิดที่ล้ำหน้าคนอื่นได้อะ เพียงแต่บางครั้งคุณเป็นคนที่เบื่อเร็วเกินอะ พอคุณเรียนรู้อะไรสักอย่างนึงอะ แล้วคุณมีความรู้สึกว่า เออ ฉันรู้ละ ฉันก็พอละ ไม่อยากจะไปต่อละ ทั้งที่ถามว่าคุณสามารถที่จะไปต่อได้อีกไกลไหม ได้อีกไกลเลย แต่คุณเบื่อเสียก่อนนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ โดยบุคลิกคุณถ้าคุณเป็นนักเขียนนะ แม่หมอว่าเป็นนักเขียนที่ที่โด่งดังได้อะ ถ้าเป็นนักเขียนนักแต่งนิยายนะ หรือถ้าคุณจะเป็นครูบาอาจารย์ เป็นหมอ เรียนเกี่ยวกับพวกเทคนิคการแพทย์ เกี่ยวกับพวกหยุดยาสมุนไพร ก็ถูกโฉลกกับคุณนะคะ เป็นครูบาอาจารย์ก็ถูกโฉลกกับคุณนะ หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี Import Export ก็ถูกโฉลกกับคุณนะ อ่า ลองลองทำอะไรแนวแนวพวกนี้ได้นะ คุณจะต้องไปหาไปหาคอร์สเรียน เพิ่มอะค่ะ เพื่อที่จะขุดเอาอ่าพรสวรรค์ของคุณออกมาใช้นะ อืม ห้าถ้วย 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 เป็นคนที่ เอ่อ คนเราเนาะ ทุกๆคนน่ะ มันเป็นอะไรที่ไม่มีใครที่ไม่เคยล้มอะ ไม่มีใครที่ไม่เคยทำอะไรผิดพลาดในชีวิตนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม คุณจะต้องเคยตัดสินใจผิด ทำอะไรผิดพลาดไป แต่ว่า เอ่อ ความผิดพลาดก็เอาไว้เป็นบทเรียน เป็นบทเรียนเพื่อที่เราจะมาปรับแก้ไขให้มันดีขึ้น อะไรที่มันสูญเสียไปแล้วเนี่ย มันเรียกกลับคืนมาไม่ได้หรอกค่ะ แต่เราทำให้มันดีขึ้นได้ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานหรือโภคสมบัติ โภคทรัพย์ที่มันสูญเสียไปกับธรรมชาติก็ดี มันเสียไปแล้วเราก็ลุกขึ้นมาสร้างมันใหม่อะ ก็แค่นั้นเอง เงินมันถูกโกงไปแล้วอะ แล้วยังไงอะ มานั่งร้องห่มร้องไห้อะ เงินมันก็ไม่ได้วิ่งกลับมาหาคุณป่ะ แล้วลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมา คุณมีความสามารถเยอะแยะเลย ลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวเงินก็เข้าหาคุณรัวๆๆอีกนะคะ นะ ในเรื่องของความรัก อย่าเป็นคนที่จมปลักอยู่กับ อยู่กับรักที่มันสูญเสียไป ไม่ว่าคุณจะเสียในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเสียคนที่คุณรักเสียขนาดไหนไปเนี่ย คือทุกคนน่ะ มันเกิดแก่เจ็บตายเนาะ หรือการแยกจากกันน่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดา ไม่จากเป็นมันก็จากตายอะค่ะ คุณจะมานั่งเศร้าเสียใจเขาก็ไม่กลับคืนมามาหาคุณ ยิ่งถ้าเป็นคนรักน่ะ ถ้าเขารักคุณเขาก็ไม่หนีคุณไป ไม่ไปจากคุณนะคะ อ่าฮะ ยังไงยังไงเสีย มันมีคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณ มีหน้าที่การงานที่ดี มีวิธี มีโอกาสที่จะหาเงินหาทองเข้ามาได้อีกเยอะ แต่คุณต้องลุกขึ้นมาเปิดโอกาสให้กับตัวเองก่อนนะคะ แล้วคุณจึงจะเจอหนทางใหม่ เจอคนใหม่ๆที่ดี เจอสังคมใหม่ๆที่ดีได้นะคะ อย่ามัวแต่โทษตัวเองนะ มันไม่มีประโยชน์อะไร โอ้โห เก้าเหรียญเห็นไหม เขาบอกว่าถ้าคุณทำอะไรบนโลกโซเชียลนะ คุณจะปังอ่ะ วันข้างหน้าคุณจะเป็นเศรษฐีนีได้อ่ะ ภายในสาม อ่ะ แม่หมอตีให้หกเดือนอ่ะ ต่อจากนี้ถ้าคุณเปิดช่อง ยูทูบ หรือขายของอะไร ภายในหกเดือนต่อจากนี้คุณจะมีรายได้ระดับ หกหมื่น ขึ้นไป เฉลี่ยนะ ค่าเฉลี่ย ห้าถึงหกหมื่น ไปจนถึงหลักแสนได้อะ ถ้าคุณเป็นคนที่แรนดอมตามคลิปนี้นะ แต่คุณต้องลุกขึ้นมาทำก่อนนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ ผ่านอาชีพมาหลากหลายอาชีพแล้วอะ ทำอาชีพไหนๆก็เฟลป่ะ ทำงานร่วมกับใครมันก็เจ๊งบงป่ะ บางทีคุณอาจจะเหมาะที่จะทำอะไรของตัวเองอยู่อะ คนลักษณะแบบนี้เหมาะที่จะทำอะไรเอง ไม่เหมาะที่จะทำงานร่วมกับใครไปทำกับใครก็เจ๊งนะ แต่ถ้าทำเองแล้วรับรองว่ารวย รับรองว่ารวย เงินทองเข้ายิ่งถ้าคุณเปิดช่องอะไรบนโลกโซเชียลน่ะรวยปังเลยแหละ เงินดีเงินดีนะ เก้าดาบเนี่ยโอ้ยอย่าเป็นคนขี้เครียดอย่าเป็นคนขี้คิดมากอย่าเป็นคนขี้กังวลนะคะประเดี๋ยวจะเป็นซึมเศร้าจะเป็นแพนิคเอาอะไรที่มันมายังมาไม่ถึงอ่ะโอ้โหอย่าเพิ่งไปคิดมันค่ะฟ้าจะถล่มดินจะทลายก็ช่างมันอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดทำอะไรไปน่ะมันต้องมีอุปสรรคจะเปิดช่องอะไรสักช่องหนึ่งกังวลเหลือเกินฉันจะทำได้ไหมจะมีคนติดตามไหมฉันจะไปรอดไหมคุณยังไม่ได้ลงมือทำเลย ลงมือทำค่ะมีอุปสรรคก็แก้ไปแล้วก็พัฒนาขีดความสามารถตัวเองไปเดี๋ยวมันก็ประสบความสำเร็จเองเนาะ อย่าไปอย่าไปอย่าไปหวาดกลัวในสิ่งที่มันยังมาไม่ถึงนะคะ The Chariot อ่ามีเกณฑ์มีเกณฑ์คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางข่าวสารที่คุณรอคอยหรืองานที่คุณรอคอย อาจจะเป็นงานที่จะต้องไปต่างถิ่นต่างแดนถ้าคุณรอคอยวีซ่าอยู่แม่หมอว่าได้ไปแหละค่ะรอบนี้ได้ผ่านไปแหละ อ่าถ้าคุณรอคอยคนรักของคุณอยู่โอ้ขึ้นมาเลย คนรักของคุณก็จะเดินทางมาหาคุณนะคะ ไม่ไม่ไม่ต้องเครียดค่ะถ้าเขาเป็นคู่ของคุณยังไงยังไงเขาก็ต้องมาหาคุณคุณก็จะได้ครองคู่กับเขาถ้าเขาไม่ใช่คู่ของคุณบ้านมันอยู่ติดกันมันก็ไม่ได้ครองคู่กันหรอกค่ะเนาะ ถ้ามันเป็นคู่กันอยู่กันคนละขอบโลกยังไงมันก็ได้เจอเจอกันยังไงมันก็ได้ครองคู่กัน คู่ของคุณกำลังจะเดินทางมาหาคุณนะคะ แต่ว่า คุณน่ะจะต้อง จะต้องเขาเรียกว่าไงอ่ะ คุณอาจจะมีรักครั้งเก่าอ่ะที่มัน ที่มัน ที่มันสะเทือนใจ อ่าอยู่แล้วมันฝังใจอยู่ตรงนั้น คุณจะต้องขจัดความรู้สึกตรงนั้นออกไปก่อนนะคะแล้วรักใหม่ที่เข้ามาหาคุณอ่ะคุณจึงจะมีความสุขได้นะ อย่าเอาใครมาทดแทนคนเก่า คุณจะไม่มีความสุขในชีวิตรัก ถ้าคุณจะรักใครสักคนให้รักจากหัวใจนะให้รักจากหัวใจรักจากการเริ่มต้นใหม่นะคะ คนรักของคุณกำลังจะเดินทางมาหาคุณหรือถ้าคุณเดินทางไม่ว่าจะเดินทางไปการศึกษาหาความรู้เรียนคอร์สวิชาเพิ่มเติมศึกษาไปดูงาน เดินทางไปดูงานเดินทางไปเจรจาธุรกิจก็ตามคุณอาจจะได้พบรักแบบไม่คาดคิด รักแบบ เขาเรียกว่ารัก รักแรกพบอะค่ะ รักเห็นปุ๊บแล้วก็ว้าวตกตะลึงได้อะค่ะนะคุณมีเกณฑ์จะได้เจอรักแบบนั้นได้ The Empress แม่หมอว่าพื้นดวงชะตาคุณน่ะคุณมีเกณฑ์จะได้เป็นเศรษฐีนีจะได้เป็นมาดามนะอาจจะมาจากธุรกิจชื่อเสียงที่คุณสร้างเอง หรืออาจจะมาจากคู่ครองคนรักของคุณนะคะแสดงว่าคู่ของคุณนะต้องมีฐานะที่ดีดีดีนะคะเพราะถ้าไม่อย่างนั้นสถานะ The Empress ของคุณมันจะไม่ขึ้นนะหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณมีเกณฑ์จะได้เจอเจอ เศรษฐีนีเศรษฐีนีอาจจะผ่านการมีครอบครัวมาแล้วก็ได้นะคะคนคนนี้ อ่าฮะแต่จะทำให้คุณมีสถานะที่ร่ำรวยเงินทองได้นะคะหลายๆคนนะอาจจะมีเกณฑ์ได้ เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนสถานะ หรืออาจจะได้เป็น คุณหญิงคุณนายอ่ะถ้าคุณได้คู่แบบ ตำรวจทหารนายพลอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ได้เป็นมาดามคุณก็ได้เป็น คุณหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะยศศักดิ์อ่ะมันจะมีมาละค่ะนะคุณจะมีตรงนั้นในตามพื้นดวงชะตานี้นะตามหน้าไพ่นี้จะมีก็พลิกสถานะชีวิตของคุณเลยล่ะค่ะ สามดาบเป็นคนที่อกหักรักร้าวมาตลอดเลยก็อย่างที่บอกไปนะคะ ถ้าคนที่ใช่ยังไงมันก็คือใช่ถ้าคนที่มันไม่ใช่ บุญอ่ะมันไม่เสมอกันอ่ะยังไงมันก็ต้องดีดออกจากกันเนาะ รักของคุณอ่ะคุณมักจะเจอเจอรักที่มันอกหัก อ่ารักร้าวมาตลอดเนาะหัวใจนี่พรุนแล้วพรุนอีกใช่ป่ะแต่แม่บอกว่ารอบนี้รักของคุณค่อนข้างจะชัดเจนนะเป็นรักที่ไม่หวือหวาเป็นรักที่ค่อยๆมาเป็นรักที่ เป็นสาวสาวสวยดูดี เอ่อแล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายก็คล้ายๆกับหนุ่มออปป้าดูดีแหละค่ะอาจจะเป็นลูกครึ่งก็ได้นะคะ King of Swords คู่ของคุณดูท่าจะเป็นคนที่ ขี้หึงขี้หวงนะ ขี้จุกขี้จิกพอสมควรถ้าเป็นคนที่มีสีเป็นคนที่มีตำแหน่งอยู่ก็ ก็เจ้ากี้เจ้าการนะคะชอบใช้อำนาจพอสมควรนะคะ แต่ถ้าคุณรับลักษณะแบบนี้ได้ความรักก็ค่อนข้างจะ มีความสุขเลยแหละอย่างน้อยฐานะของคุณอ่ะก็สุขสบายดี ถ้าตำแหน่งงานของคุณแม่หมอมองว่าคุณมีเกณฑ์นะคะจะได้รับข่าวสารเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อืม จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วมีเกณฑ์อาจจะต้องไปทำงานที่ต่างต่างภาคก็ดีต่างจังหวัดก็ดีไปจนถึงต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะการงานของคุณบางคนอาจจะได้รับการแต่งตั้งเพื่อไปปฏิบัติภารกิจอะไรบางอย่างในสถานที่อื่นๆได้นะคะแล้วคุณก็อาจจะไปพบรักแบบไม่คาดฝันก็ได้นะ อ่าต่อดีกว่าสองไม้เท้ามีแต่ มีแต่ไพ่ที่แบบว่า อ่ารอคอยข่าวสารบางอย่างเพื่อที่จะเตรียมตัวออกเดินทางรอคอยคู่เพื่อที่จะเปลี่ยน เปลี่ยนสถานะชีวิตของคุณแม่หมอรู้อยู่แหละว่าคุณกำลังรออะไรอยู่สิ่งที่รอคอยเอาเป็นว่าสิ่งที่รอคอยไม่ว่าจะเป็นงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักคุณจะสุขสมหวังนะในการรอคอยครั้งนี้นะสุขภาพ ระวังสายตาความดันหัวใจโรคความเครียดไมเกรนกระเพาะลำไส้กระดูกกล้ามเนื้อ <laughs> เยอะแยะไปหมดเลยอันเนื่องมาจากความความเครียดความวิตกกังวลของคุณด้วยนะคะความเครียดเนี่ยเป็นบ่อเกิดของ โรคสารพัดโรคได้อยู่แล้วเนาะดังนั้นเวลาทำงานก็อย่าหักโหมนะคะพักผ่อนบ้างเนาะอ่า The Strength นะคะ อ่าจบด้วย Page of Cups อ่าเตรียมตัวฟังข่าวดีคุณเป็นคนเก่งนะแม่หมอเชื่อว่าคุณจะก้าวข้าม ก้าวข้ามความทุกข์ระทมขมขื่นที่มันฝังใจคุณออกไปได้นะคะแล้วคุณจะสามารถที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณได้ คุณเป็นคนที่มีความสามารถอยู่ในตัว และเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่กับคุณ โดยเฉพาะพระสยามเทวา พระแม่อุมา พระแม่กวนอิมมาคุ้มครองคุณอยู่ตลอดเลย ดังนั้นคุณเป็นคนที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หรอกค่ะ ไปที่ไหนก็มักจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอ่ะ สังเกตในชีวิตคุณนะ คุณมักจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตของคุณเสมออะ จะไม่รอดจะไม่รอด มันก็จะมีอะไรเข้ามาให้คุณรอดเสมอ แต่คนที่ อ่า คนที่มีลักษณะ The Magician เนี่ย มันจะมีจุดพิเศษอย่างหนึ่งคือคุณจะไปคาดหวังอะไรในชีวิต ถ้าคุณคาดหวังอ่ะ มันเหมือนนักมายากลอ่ะ กลั่นแกล้งชีวิตคุณอ่ะ คุณจะไม่ได้ แต่ถ้าคุณอยู่เฉยๆไม่ไปตามอะไรเลย เดี๋ยวมันจะมาเองนะ สิ่งที่คุณอยากได้ไม่ต้องไปหวังมัน ไม่ต้องไปวิ่งตามมันอ่ะ เดี๋ยวมันจะมาหาคุณเองนะ เอาเป็นว่า อ่ะ เตรียมตัวรอรับข่าวสารไม่ว่าจะเรื่องของการงาน ตำแหน่งในเรื่องของการเงินนะ จะมีเข้ามาธุรกิจที่คุณทำเอาไว้ หรือสิ่งที่กำลังจะได้รับเนี่ย หรือสิ่งที่คุณกำลังจะทำอ่ะ มันจะทำให้คุณผันตัวเองเป็นเศรษฐีในวันข้างหน้าได้นะ จะจากความสามารถของคุณก็ดี หรือจากคู่ครองคนรักของคุณก็ดี ในที่สุดน่ะ พื้นดวงคุณก็จะได้เป็นคุณนายอยู่ดีนะคะ อ่ะ ก็ขอให้สุขสมหวังตามหน้าไพ่เนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ